ฟังเพลงสักหน่อยตึ๊บ ว้าวเพลงมันเพราะจริงๆเลย ว้าวเว้น เว้น เว้นมีเวลาสักเดียวไหมว้าวไม่ทำไมนายถึงมันนี่ได้อะทำไมเธอถึง
เธอทำไมเธอถึงมาหาเธอเพราะฉันคิดถึงเธอฉันเลยถึงมา ที่เธอย้ายบ้านในห้องใหม่แล้วเหรอ
ก็ใช่แหละแต่ตอนนี้ฉัน มีแฟนแล้ว
โอ้ใช่แน่นอน แง่แง่เสียงใครร้องไห้
นั่นเธอมีลูกแล้วใช่อีกที่สองนะป้าเองเพิ่งมีลูกกันไปคนนี้น่ารักที่สุดเลยนะเนี่ย แล้ว เดี๋ยวใครคลอดลูกกันเนี่ยคุณได้ที่คลอดไม่ใช่แอนเบหรอกนะ ก็คือฉันว้าว โอ้ฉันอยากจะมีบ้างเลยเรื่องเป็นอย่างนี้โอ้ยปวดท้องปวดท้องอะไรนะครับทำอะไรรักษาให้เต็มที่ไม่อยากทำก็ได้ตอนนี้มารักษาครับครับโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เร็วๆเมียหนูจะตายแล้วเนี่ยขอมานิดนึงนะครับโอ้ยโอ้ย
ยินดีด้วยครับคุณได้ลูกชาย
ดีใจแล้วที่ฉันจะได้เป็นพ่อโอ้ไม่ต้องงอนะลูกเรื่องมันก็เป็นแบบนี้
ฉันยินดีกับเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไร